เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Etheria Restart นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมก็เล่นมาได้ตั้งแต่ Day วันอะนะ แล้วก็รีดีหาอะไรมาเพื่อที่จะมาเล่นให้มันเข้าลึก แล้วก็จะได้ทำคลิปรีวิวตัวละครแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปรีวิวตัวละครแต่แรกแล้วนะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้มีเวลาเล่นเกมมากเท่าในอดีต แต่ว่าในอดีตเนี่ยพอดีผมกับบอยบอยเนี่ยชวนผมมาเล่นนะครับ แล้วก็บอยไม่รู้เนี่ยเราสองคนเนี่ยก็แต่ก่อนเนี่ยเราเล่นเกมแนวเอ่อ turn based กันมาก่อนเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นเกมเกมหนึ่งของ Garena นะครับ ก็สามซีซั่นที่ พี วี พี พวกเราก็สามารถเข้า Hall of Fame ติด top สาม ได้ มันก็เลยสนุกมากๆ หลังจากนั้นผมก็พักเกม Turn Based ไป แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเล่นในเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าเป็นค่ายเกมที่ผมรู้จักเป็นอย่างดี เนื่องจากว่าผมเนี่ยเอ่อเป็น Official Partner กับทาง l e g o M Classic ซึ่งผมทำคอนเทนต์ลงช่องเป็นประจำอยู่แล้ว แล้ววันนี้เกริ่นนำเสร็จแล้วเรามาทำคลิปรีวิวตัวละครกันดีกว่า โดยตัวละครเนี่ยมารีวิวเพราะอะไร เพราะว่าทุกคนคงรู้ดีนะว่าในเกมแนวๆเนี้ยหลายๆคนก็คงจะรีหาตัวละครที่ตัวเองชื่นชอบผมขอลดเสียงเกมหน่อย ว่าเอ้ยเริ่มต้นมาเนี่ยจะใช้ตัวอะไรดี แต่ผมอ่ะก็อยากจะทำเจาะเป็นตัวละครไปพร้อมกับเอาไปลง พี วี พี ด้วย เนื่องจากเกมนี้เนี่ย Arena Realm เนี่ยหรือ พี วี พี เนี่ยก็ทำมีหมดหลายโหมดด้วยกันนะ มีทั้งเป็นการเข้าไปเจอกัน แปด คนเข้าไปชนกันเป็นทัวร์นาเมนต์หรือว่าจะเป็นการเล่นแบบ สดๆเลยก็มีนะครับทำให้การเล่นเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลาย มีทั้งการ draft การแบนทำให้ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วผมก็เลยคิดว่ามันก็ถึงเวลาจะเปิดคลิปรีวิวเรา วันนี้ตัวที่เราจะรีวิวกันไม่ใช่ใครอื่นเลย ก็คือน้องมิโอะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยตั้งใจตอนรอบ รี ไอ ดี ใน Day วันเนี่ยเรายอมเล่นช้ากว่าคนอื่นเพื่อหา ไอ ดี ที่มีตัวอย่างน้องมิโอะผมก็อัพน้องมิโอะเป็น หก ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าทำไมทำไมใครๆก็อยากมีน้องในเป็นเป็นทีมเริ่มต้นนะครับ เล่นง่ายแล้วก็เล่นเก่งยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากการดู status ก่อนน้องเนี่ยเราเนี่ยจะเน้นในส่วนของ speed เป็นหลักอยู่แล้ว เนื่องจากว่ามาดู skill นะครับ skill ของน้องเนี่ย skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีแล้วปล่อย ซี ซี แช่แข็งใส่คู่ต่อสู้นะครับทำให้มีโอกาสที่จะแช่แข็งแล้วทำให้ศัตรูเสีย turn ฟรี อันนี้ก็ดีนะครับ ต่อมาอันที่สองก็ยังเป็น freeze แต่เพิ่มเติมคือ skill สองเนี่ยจะมี status ตัด heal นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัด heal และมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ติด freeze ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสที่จะงัดตัว heal มาแก้ทางไม่ได้ในส่วนของเวลา ban pick เสริมหน่อย skill แรกมีโอกาสติด freeze แค่ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมาอันที่ สาม Misty Day เป็น skill ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปสาธิตให้ดูนะ ผมขออธิบาย skill ให้ฟังก่อน เป็น skill ที่เรียกว่าดูด turn ศัตรูมาหรือว่าเขาเรียกว่า turn meter นะ เป็นการ steal turn ศัตรูออกมานะครับห้าโอกาสก็คือมากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เราอัพ เดี๋ยวผมพาไปดู และยังมอบ speed ให้กับเพื่อนร่วมทีม เห็นอะไรไหมครับ ว่าถ้าหากว่ามิโอเป็นคนเริ่มต้นก่อนเนี่ย steal turn ตัวเร็วกว่าเพื่อนเรามาได้แล้วเพิ่ม speed ให้เพื่อนทำให้ตัว damage เราเนี่ยสามารถออก turn ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ โมดูลที่ใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นในส่วนของโมดูลให้ speed เต็มไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งบวกสูงสุดถึง สามสิบห้า แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ย วันนี้มันเพิ่ง day สามก็ยังทำ speed ได้ราวๆสองร้อย กว่านั่นเองยังมากได้อีกนะครับ โดย op สิบสอง speed อีก สี่ จะเป็นเลือดจะเป็นเกราะก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ speed เนี่ย <coughs> สำคัญที่ทุกคนใช้ speed แต่ทุกคนจะต้องตี op ให้ได้ speed ทับๆอีกเช่นกัน เช่นชิ้นนี้ ชิ้นนี้เห็นไหมครับ ชิ้นนี้ก็มี speed ทับไป สอง รอบเวลาที่เรา op ตี op เข้าไปเรื่อยๆ และชิ้นนี้ผมยังต้องแก้เห็นไหมมันไม่มี speed นะ แต่ว่ามันมีเอ่อ defense มันมีกันนู่นกันนี่มีเลือด แล้วก็มี ซี ซี Effect เอ ซี ซี เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกที่ทำให้มีโอกาสติดแข็งมากขึ้นนั่นเอง โดยถ้าหากว่าผมจะเลือกสักชิ้นหนึ่งมาเนี่ย ผมก็จะเลือกชิ้นที่มันมี speed ติดแบบนี้เลยทำให้ได้เริ่ม turn ก่อน แต่เฟย่าผมก็ใช้ ผมก็เลยยังไม่ได้ถัวมาเห็นไหมเนี่ย พวกเนี้ยมันไม่มี speed ผมก็จะยังไม่ได้ใช้มันนะเนี่ย ถ้ามี speed แบบนี้เห็นปะเอฟเฟก C A C C และ speed อันนี้ดีมากๆ อันนี้แหละคือชิ้นที่ผมตามหา ถ้ามันบวกทบ speed หนึ่งถึงสอง ครั้งผมเอาเลยดูนะปึ๊บปึ๊บ attack มาไม่ขอให้ไปลง speed สักครั้งหนึ่งหนึ่ง สอง สาม ไม่ลงไม่เป็นไรตีต่อถึง เก้า จะมีลงอีก หนึ่ง สองปึ๊บมีโอกาสอีก หนึ่ง สองปึ๊บลง speed แล้วเห็นไหมบวก speed ห้า และ เอ ซี ซี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่โคตรเหมาะโคตรเหมาะเลยต่อไปขอ speed อีกสักทีหนึ่งชิ้นนี้ใช้ยาวนะครับ ผมติดไอ้นี่เลย หนึ่ง สอง และไปลง Attack <laughs> ไม่เป็นไรติดไว้เลย และผมก็จะใช้ชิ้นนี้นะครับ ในการลงแทนทุกคนดูนะ speed ผมเนี่ยบวก แปดสิบเก้า ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหากว่าผมอะสลับชิ้นใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งตีเสร็จไปเนี่ยบวก เก้าสิบสี่ เลยเห็นป่ะแม้ว่ามันจะบวกมาไม่เยอะแต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์จากเซตของ speed นั่นเองอ่าเนี่ย speed เราสูงเรามีสิทธิ์จะดวลชนะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ skill ของน้องนะครับ ถ้าอัพดาวเนี่ยก็เอาตามกำลังทรัพย์ แต่ว่าถ้าอัพไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะถึกขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม ผมว่า Mio จำเป็นแค่ ซี สอง หรือเปิดให้ได้ตัวครั้งที่สอง มันจะมีโอกาส เอฟเฟกต์ เอ ซี ซี บวกสอง ทำให้มีโอกาส freeze ศัตรูและก็ขโมย turn ศัตรูได้อย่างง่ายดาย ผมมองว่าแค่นี้โอเคแล้ว ซึ่งผมก็เปิดมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ skill ควรอันไหนควรจะอัพบ้าง เห็นไหมครับ ผมเนี่ยลงทุนอัพ skill สามเนี่ยมาถึงขั้นที่สาม เพราะว่ามันจะมีโอกาสขโมย turn ได้มากขึ้น และจริงๆแล้วมันจะขโมย turn ได้มากขึ้นเนี่ยเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนเลเวลสี่ แต่ผมเนี่ยยังหาทรัพยากรมาอัพได้ไม่พอนั่นเองนะครับ เพราะว่าโอกาสขโมย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็น้อยไปนิดนึง ถ้าหากว่าได้ หกสิบห้า มาเนี่ยจะดีสุดๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามรีดให้ได้ขั้นที่สี่ อันนี้เนี่ยมันจะขโมยเอ่อขโมย turn มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราเนี่ยเราก็ไม่เป็นไร แต่ยังไงมันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว อัพให้ได้เลเวลสี่ ส่วน skill สองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรมาก แต่ถ้ามีงบผมก็อยากจะให้มีโอกาส freeze มากขึ้น เพราะตอนนี้โอกาส freeze เห็นไหมครับ มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพไปถึงขั้นสาม freeze สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเกมนี้นะสำคัญที่การอัพ skill ตรงนี้มากกว่า ถ้าถามผม เอ ซี ซี สิบสอง กับ freeze โอกาสติดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ freeze โอกาสติดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะเติมเติมเอาทรัพยากรสบาย ไม่ต้องเติมเอาตัว ตัวเดี๋ยวมันมามันมาเองนะครับ ต่อมานะครับ เห็นไหมมีโอกาสตัดฮิว หกสิบห้า แต่ผมว่าไม่ได้ซีเรียส ผมสนใจโอกาส freeze เพราะฉะนั้น skill สอง ผมแนะนำว่าอัพถึงเลเวลสาม และก็ skill สามเนี่ยอยากให้อัพไปถึงเลเวลสี่ นะครับ ส่วน skill หนึ่ง ส่วนมาก พี วี พี เนี่ยมีโอกาสเห็นผลน้อย แถมจะให้ไปเพิ่มโอกาส freeze เนี่ยมันก็เพิ่มมานิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอัพได้ก็ดี แต่ถ้าถามว่าอะไรคุ้มเนี่ย skill สามเลเวลสี่ skill สองเลเวลสาม เป็นอันโอเคนะครับ มาดูในส่วนของ shell อันนี้เนี่ยมีโอกาส gen เอ่อโล่น้อง Diamond Heart เป็นสัตว์ทองแล้วกันนะ สัตว์แดงเนี่ยช่วงนั้น stage นี้ยังไปกันไม่ถึง หรือจะใช้เป็นฉลามก็ได้ ฉลามเนี่ยมันก็เป็น Black Flag นะครับ Black Flag ก็สามารถที่จะแบบมีโอกาสที่จะเร่ง turn ได้บวก speed ได้เหมือนกันก็โอเค อันไหนก็ได้ แต่หลักๆเลยเห็นไหมเห็นความต่างอะไรไหมให้มันบวก speed อย่างน้อยสองและเกราะหรือเลือดอย่างละสองไอ้ด้านล่างสัตว์เนี่ยถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยจะใส่ speed ตันแล้วเราจะใส่เซตเลือดหรือเกราะไปสักอย่างหนึ่งให้มันค่อนข้างจะถึก อันนี้คือเอาไว้เผื่อ พี วี อี ด้วยนั่นเอง แต่ว่านะครับก็สัตว์เนี่ย option เสริมเนี่ยเน้นเป็นเลือดนะครับ option เสริมที่สองเนี่ยก็ผมจะเน้นเป็น เอ ซี ซี เพราะว่า เอ ซี ซี มันมีสิทธิ์ติดแข็ง แต่ถ้าสุ่มได้ speed ดีมากนะครับสุ่มได้ speed ดีมากมากแต่ว่ามันเปลืองเงินก็อาจจะไม่ต้องสุ่ม สุ่มให้ speed คืออะไร ข้อที่สองเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโอกาสบวก speed สี่ถึงสิบสี่ ผมสุ่มให้ดูก็ได้นะครับไหนๆก็เป็นคลิปแรกที่ทำคลิปรีวิว ถ้าใครชื่นชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์ เอ ซี ซี อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันดีมากๆแล้วนะ ผมใช้ พี วี อี ก็ดีแช่แข็งมอน พี วี อี ได้อย่างเป็นอย่างดีเลย แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงมีคนมาท้าเราแข่งนะ ถ้าพูดกันตามตรงเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็อยากจะใช้ speed มากกว่าใน พี วี พี อ่ะนะเพราะว่าไอ เอ ซี ซี เนี่ยมันสำคัญน้อยกว่า speed เพราะถ้าไม่ได้ออกก่อนซวยเลยชิบหายเลยนะครับมากดกันแล้วก็กดรีหาไปเลยนะครับนี่แม่งได้ เอ ซี ซี สิบห้า โอ้โห คือทุกคนต้องเข้าใจนะสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าทุกคนเนี่ยสุ่มไปเนี่ยมันจะมีโอกาสได้มากได้น้อยเห็นไหมฮะอย่าง เอ ซี ซี เนี่ยมีโอกาส หกถึงยี่สิบ ตะกี้ผมสิบมันเป็นสีฟ้าพอเป็นสิบห้ามันเป็นสีม่วงกลายเป็นว่าอัปเกรดเติบโตแต่เนี้ยบวกเลือดสิบหกเนี่ยสุดแล้วนะครับเพราะว่าบวกเลือดเนี่ยมันเต็มยี่สิบถ้าเป็นสีทองคือตึงจัดแล้วนะครับก็ดีมากๆกลายเป็นว่าชิบหายผมก็ขอเก็บเอาไว้ก่อนละกันเพราะว่า เอ ซี ซี สิบห้าเนี่ยเอาไว้ใช้แช่แข็งมอนใน พี วี อี ดีมากนะก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อเราไปดู gameplay ของน้องมิโอะกันดีกว่าไป มาเรามา test ใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับฝั่งตรงข้ามเลือกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเลือกมิโอะก่อนเลยนะครับเพื่อจะได้รีวิวแล้วตัวที่สองจะเลือกเป็นทางฝั่งของเหรียญนะครับยังไม่ได้รีวิวนะเอารีวิวมิโอะก่อนนะครับเดี๋ยวทำให้ทีละตัวเหรียญนี่เป็นตัวแจกฟรีที่ยอดเยี่ยมจริงนะครับเอ้าเขายอมแพ้เลยครับเราเราแย่งมิโอะเขาได้นะไปต่อครับ <laughs> พอแย่งมิโอะได้เขายอมแพ้เลยครับก็อ่าเขาเลือกทางเหรียญมาเราจะเลือกมิโอะแล้วก็เราจะเลือกเกรมาเป็นรถเกาะนะครับเพราะเดี๋ยวเรามิโอะเราจะดึง turn มาฝั่งตรงข้ามเลือกมาเพิ่มนะครับเป็นตัวมืดแล้วเราโหมาพร้อมโดโรโดกิโดกิแต่เราจะเลือกเฟรย่าซึ่งมา buff รถเกาะให้หลังจากที่มิโอะซัดไปแล้วก็ผมจะเลือกลิงเหลาเผื่อว่ามีอาการผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะเรามี damage แค่ตัวเดียวก็คือเกรนะเราไม่ตายก็เดี๋ยวค่อยฮิวยื้อเอานะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะปิดได้สักตัวหนึ่งนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยดาวเขาไม่ได้เยอะมากนะครับผมคิดว่าถ้าเฟรย่ากับมิโอะผมได้เล่นเนี่ยก็น่าจะดีนะครับเราจะลดเกาะด้วยการใช้เอ่อไดนาไม่เอามาเวลมา boost ดีกว่าอ่า damage ไปเผื่ออีกตัวหนึ่งเพราะผมยังไม่ได้ปั้นมาเวลดีนะครับเราจะต้องแบนฝ่ายตรงข้ามด้วยนะทีนี้ชิบหายฉายที่นี่แล้วผมคิดว่าผมดูแล้วเนี่ยผมแบนไดเอ่อเหรียญเขาแล้วกันเขาเลือกมาตัวแรกเขาน่าจะปั้นมาสุดนะครับแล้วก็ปล่อยไปผมว่ามีโอเราปั้นมาเร็วกว่าโดกิโดกิเขาแล้วก็ตัวอื่นๆด้วยเรามา auto กันเลยดีกว่า auto เลยดีกว่าให้โชว์มีโอกันไปนะครับเพราะมีโอผมได้เริ่มก่อนแน่เมื่อกี้ speed เราเพิ่งทำกันมาสุดๆนะครับเราเพิ่งเปลี่ยนของด้วย มาครับแต่เฟย่าเร็วกว่าเพราะว่ามีโอผมโดนแบนนะครับก็ถือว่าแถมให้แล้วกันเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีโอไม่โดนแบนเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับมาเฟย่าผมก็เปิด ulti ปึ๊บยิงแสงลงมาทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดนทะลุทะลุเกาะไปหนึ่งคนนะครับแล้วเท่านี้เกรผมยิง buff เสร็จทุบตูมขึ้นมาตายไปหนึ่งคนนะครับแล้วโดกิโดกิเขาเร่ง turn ขึ้นมาแซงมาสองนะครับโดกิโดกิเล่นเสร็จซาเนียซาเนียใช้ ดี โอ ที หรือ dot พืชขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเป็นซาเนียปลอมนะเป็นซาเนียตัวแรกทำให้ชุบขึ้นมาใหม่เอาละครับมือปืนตัวโหดของเรานี่มียอดฮิตอยู่นะตัวนี้ยิงเข้ามาผมก็นัดไว้แล้วนะครับแล้วทางฝั่งลิงเหล่าผมก็ฮิวขึ้นมาทำให้เกผมเลือดเต็มแล้วเพิ่มเกราะโดยเฟรย่าเสร็จปุ๊บน้องตัวน้อยของผมน้องริวยิงเข้าไปก่อนเอา damage มาเสริมไว้ครับแหมแต่มีโอนั้นโดนแบนก็มาดูกันต่อครับ auto มาโดกิโดกิ buff เสร็จเกรผมทุบไม่ตายไม่ทุบตัวขวา auto ไปแต่ว่าทางฝั่งของเฟรย่าปิดงานไปได้นะครับอ่าลิงเหล่าผมปล่อยน้ำไปแบบเจ็บๆนิดๆมดกัดแต่เราเกาะเต็มจัดเลยนะครับแล้วมาแล้วครับเอ่อ ไม่มีปัญหาแล้วครับผมอยากเล่น Mio แต่ว่าฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเขาไม่สมดุลไงผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่ search อันสดๆตรงนี้แหละเพราะว่าผมอยากจะให้เห็นจริงๆครับแต่ผมต้องเลือก damage มาให้เขาแบนเพิ่มเขาเราแบน Mio มาอยู่แล้วนะครับอุตส่าห์มาเลือกทีหลังนะก็ต่อมาเราได้ pick ก่อนเราก็เลือก Mio มาเลยอ่ะอยากแบนอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะแบนใครนะแต่ว่าผมจะเลือก Mio มาก่อนเขาเลือกทางด้านลิลลี่แล้วก็เป็นมาเวลมาเรากดทางด้านของเหรียญและก็เกรเอามาก่อนเลยเฟย่าผมปล่อยผมจะโชว์ Mio นะครับแล้วโอ้โห ใส่ damage มาสองแบบนี้เสร็จหวานเจี๊ยบนะครับเราใส่เฟย่าไปแล้วก็ใส่ โดกิโดกิข้าม turn ไปหนึ่งตัวเลยครับช่างหัวมันแล้วนะครับเขาเนี่ยมีลิลลี่กับมาเวลเนี่ยผมก็ต้องเลือกแบนสักตัวหนึ่งอ่ะอาจจะเป็น ลิลลี่ก่อนก็แล้วกันนะครับแต่ผมน่าจะโดนแบน Mio อีกป่ะเขาเลือกที่จะแบนเฟรย่าได้โชว์แล้วครับสำหรับมีน้อง Mio นะอืม <coughs> เร็วแค่ไหนเรามาดูครับมาทึบปุ๊บมาเวลเขากับ Mio ผม Mio ผมได้เริ่มก่อนซัด ulti ไปก่อนเลยนะครับไล่เวทมนต์ขึ้นมาปล่อยน้องๆใส่ปุ๊บข้าม turn ไปเสร็จมาเวลก็ไม่ได้เล่นก่อนแล้วเกผมปั๊มเจาะเกาะไปหนึ่ง ทุบเพิ่มคีอีกหนึ่งล่วงไปคุยกับล่ามะม่วงหนึ่งแล้วเหรียญปล่อยนกปล่อยปลาฟินิกเข้าไปตายหมู่นะครับความโหดของน้อง Mio มันทำให้ทีมตรงข้ามที่มีความเร็วสูงเนี่ยเล่นไม่ทันทีมเราด้วยซ้ำเห็นไหมครับนั่นแหละครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะแบน Mio แต่เมื่อกี้เขาดันไปแบนเฟย่าสำหรับผมเนี่ย Mio ผมอะ <coughs> คือเฟย่าเนี่ยมันทำเจาะเกาะได้จริงนะแต่ Mio เนี่ยมันทำให้เพื่อนเราได้เล่นทั้งแผงเพราะว่าน้องเขาโดนขโมยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่ง <coughs> ผม up skill นี้ทำให้มีโอกาสขโมย turn มากขึ้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสโดนขโมยหนักขึ้นก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบแล้วก็ได้สาระกันไปนะครับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Turn Based ก็ผมก็กลับมาเล่นกลับมาทำคอนเทนต์เพิ่มให้อีกเกมหนึ่งสำหรับใครที่เป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือว่าพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้คลิปนี้ลาเท่านี้เจอกันนะครับ